สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Gunnerism นะครับ ตอนนี้ก็อยู่เกม Bulb Boy อ่านถูกเปล่าวะ Bulb Bulb Boy นะฮะ ซึ่งแปลว่ากระเปาะหรือไม่ก็หลอดไฟนะ แต่ว่าในที่นี้น่าจะเป็นหลอดไฟนะเนี่ยเพราะมีหลอดไฟอยู่ตรงนี้เนี่ย แล้วก็ มีตัวเอกของเกมน่าจะเป็นเด็กคนหนึ่งนะฮะที่หน้าเป็นหลอดไฟ โอเค ก็เป็นเกมแนว horror นะครับ แล้วเหมือนจะอินดี้ด้วยมั้งนิดนึง เป็น horror แบบน่ารักน่ารักกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า อันนี้เป็นตัว demo นะฮะลืมบอกไป โอเค แสงสว่างก็ปรับขึ้นสักหน่อยนึงแล้วกัน ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ภายใต้แสงจันทร์อันเขียวขจี มีเงาดวงหนึ่งบินเข้ามาในบ้านของเรา มันคืออะไรกัน อาจจะไม่เชื่อว่า มีลุงหลอดไฟนอนหลับอยู่ แล้วก็เจอก้อนกลมๆ โอ้ my god มัน มันเป็นปีศาจเหรอวะ โอเคครับ เหมือนจะมีปีศาจอยู่ในห้องเรานะ บ้านเรา โอเค ตอนนี้เราได้บังคับเป็นหลอดไฟ อ๋อ เหมือนเราฝันร้ายเหรอ โอเค บังคับยังไงนะ โอเค คลิกนะฮะ เตียง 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 อ๋อ ใต้เตียงงั้นเหรอ โอเค เก็บอะไรได้บ้าง กิ้งกือเหรอ อี <laughs> มีกลัวด้วยนะ <laughs> น่ารักจังเลย โอเค แมวได้ไหม โอ้ ตรงนี้ อ่ะฮะ ได้ไหมกวาด ตรงนี้มีอะไรเอ่ย โอเค return to game restart โอเค ไม่มีอะไรนะฮะ น่าปรับเสียงสักหน่อย อืม โอเค ไม้กวาดทำอะไรได้บ้าง อ้าว ไปไหนแล้วล่ะไม้กวาด อ้าว เวนหายไปเลย ไม้กวาด <laughs> ท่าอีมันน่ามันตลกมากเลยนะ โอเค ในตู้มีอะไรเปล่า อ๋อ ถอดหัว <laughs> ไม่มีอะไรนะฮะ โอเค อ่า ลิ้นชักอ่ะ อ่าฮะ มีกรรไกร มีอะไรครับ ไม้ขีดเหรอ ฮะ โอเค เหมือนจะมีอะไรบอกใบ้ให้เราเข้าไปตัว โอ้โอ้โอ้ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god อ๋อ เราอาจจะให้ต้องต้องให้มันมาทางนี้หรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะฮะ ลองดูแล้วกัน โอเค เยสใช่ด้วย <laughs> เรียบร้อยนะฮะ จับแมลงได้เรียบร้อย เอ้ย อันนี้อะไรยุงเหรอ เอื้อมไม่ถึงนะฮะ โอเค อาจจะต้องใช้อันนี้ป่ะ ใช้ไม้กวาดได้ไหม ไม่ใช่เหรอ โอ้ เรียบร้อย ได้ละ โอเค เก็บไว้ ได้แมลงตายตัวหนึ่งนะฮะ โอเค มีอะไรให้เราเก็บอีก ชอบอะไฟช็อต <laughs> โอเค ตรงนี้มีอะไร ตุ๊กตาหมี เอ้ย กระต่ายนี่นะ <laughs> น่ารักดีนะฮะ โอเค อ่า ตรงนี้มีอะไรเอ่ย โอ้ my god <laughs> ตกใจหมดเลย อะไรอ่ะ อ๋อ เขาต้องการแมลงเหรอ อร่อยไหมล่ะ เฮ้ย เราต้องเอากิ้งก่าอีกตัวหนึ่งนะ โอเค ใช้ไม้กวาดนี่เอง อ่า ได้ละ ได้กิ้งก่าแล้วตอนนี้ อ่าฮะ แล้วทีนี้ก็เอาให้แมงมุมกินนะครับ อ้าว กินไปเลย เจ้าแมงมุม อ่าฮะ ไงครับ horror ป่ะฮะ เอา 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 เอาให้แมงมุมกินสิ โอเค กินไปเลยเจ้าแมงมุม แล้วจงเปิดทางให้ข้า เรียบร้อย <laughs> แล้วทำไมมันค้างอย่างเงี้ยล่ะฮะ อ๋อ มัน มัน มันติด ติดผนังนะ โอเค ไปต่อเลย โอเค เจ้าหนุ่มแสงไฟ ไปต่อกันเลย อย่าบอกนะว่าจบ demo แค่นี้ What เมื่อกี้เล่น เอ๊ะ อาจจะ เฮ้ย เชด นี่มันบอสปีศาจกระต่าย ไม่ โอเค น่าจะจบแล้วนะฮะ สำหรับตัว demo ของ อ่า บ๊อบ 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 Bulb Boy นะครับ อืม น่าจะอ่านถูกนะ โอเค ก็เป็นเกมที่น่าเล่นเกมหนึ่งนะ <laughs> เห็นก็บอกแนว demo เนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ demo <laughs> แนว horror นะครับ โอเคครับ ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ สำหรับเกมนี้นะฮะ โห เป็นเกมน่ารักน่ารักเกมหนึ่งนะครับ